ตอนนี้เราไปไหว้พระประจำวันเกิดกันหน่อย ที่จังหวัดนครพนมค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะมีการนำสื่อมวลชนสำรวจเส้นทางส่งเสริมไหว้พระธาตุวันเกิด เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ นายคงกฤษพงษ์พันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวพระธาตุสำคัญจังหวัดนครพนม โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมจัดขึ้นค่ะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ ณ โรงแรมแม่โขงเฮอริเทจ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ และแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครพนม มีการนำสื่อมวลชนจากส่วนกลางและก็สื่อท้องถิ่น มาร่วมกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางไหว้พระธาตุวันเกิด เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครพนม ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
อย่างภาพที่เราเห็นเลยนะคะ เขาก็พาสื่อมวลชนเนี่ยไปร่วมห่มผ้าพระธาตุสักการะองค์พระธาตุค่ะ รับฟังการบรรยายประวัติพระธาตุนคร ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองนครพนม ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ไปไหนดี
ค่ะ
พระธาตุท่าอุเทนค่ะ อยู่ที่อำเภอท่าอุเทนนะคะ
อืม
คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ พระธาตุพนม ชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะ
อืม
เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ อยู่ที่อำเภอธาตุพนม พระธาตุศรีคุณค่ะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอังคาร อยู่ที่อำเภอนาแกค่ะ พระธาตุเรนูนครนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนเกิดวันจันทร์ อยู่ที่อำเภอเรนูนคร
อืม
พระธาตุมรุขนครค่ะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืน อยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะคะ แล้วก็นี่เลยพระธาตุประสิทธิ์
ค่ะ
พระธาตุประจำวันเกิดคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะอย่างน้องฝนกับพี่ตุ๊กเนี่ยต้องไปที่อำเภอนาว่าค่ะ
ค่ะ อืม
และพระธาตุมหาชัยนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ก็สามารถไปสักการะไปไหว้พระไปไหว้พระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะมีการเดินทางสู่ชุมชนท่องเที่ยว ชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม บ้านนาจอก อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นะคะ ที่อำเภอเมืองนครพนม ชุมชนมีการต้อนรับคณะด้วยบายศรีสู่ขวัญ มีรำเวียดนามแล้วก็ครัวท้องถิ่น มีการชมการแสดงฟ้อนภูไทย ชมการแสดงวงโปงลาง โรงเรียนโคกหินแห่ เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์เสียงปืนแตก ชุมชนท่องเที่ยวไทยกวน ตำบลนาถ่อน อำเภอธาตุพนม มีการชมการสาธิตการตีเหล็ก ชมการแสดงฟ้อนตีเหล็ก ชมการแสดงฟ้อนออนซอนนครพนมนะคะ มีการตักบาตรริมโขงด้วยค่ะ แหมเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ